มาดูนี่เร็วนี่วันนี้นะครับ ได้กำไรจากการโปรโมทแอปของ Droprich อีกแล้วนะครับ ทุกคน วันนี้วันที่31นะครับ วันนี้นะพี่ๆนะ นะครับ นะครับ ได้มาอีก1380นะพี่ๆนะ นะครับ เมื่อวานเพิ่งถอนไปนะครับ พี่ๆนะถอนไปเกือบ4,000นะเมื่อวานนะพี่เนี่ยนี่ครับ ยอดมันจะเข้ามานะครับเนี่ยครับ บวก1,380นะครับ เมื่อวานนี้ถอนไป3,660นะทุกคนนั่นแหละ ทุกคนสามารถทำได้นะทุกคนนะ อันนี้ผมก็เริ่มต้นจากที่ไม่เป็นเหมือนกันนะพี่ๆนะ ผมก็เริ่มต้นจากไม่เป็นนะพี่นะผมก็เริ่มต้นจากศูนย์เริ่มต้นจากไม่มีความรู้ด้าน โปรโมทแอปมาก่อนนะทุกคนนะผมก็มาศึกษาเรียนรู้ในระบบแล้วก็มาลงมือทำนะพี่ๆนะนั่นแหละเนาะใครอยากมาเรียนรู้แล้วก็ใครอยาก มีกำไรเหมือนผมนะพี่ๆนะก็มาลงมือทำแล้วก็มาศึกษาดูก่อนนะพี่ๆนะนะครับ ก็ศึกษาดูก่อนนะพี่เนาะนั่นแหละมันไม่มีใครเก่งมาตั้งเกิดกำเนิดหรอกพี่เนาะนั่นแหละใครอยากได้อาชีพเสริมอยากได้รายได้เสริมเหมือนกับผมอ่ะพี่ๆก็สามารถที่จะมาเรียนรู้เหมือนผมได้นะไปเรียนรู้กับบริษัทได้เลยนะทุกคนเนาะ ยินดีจะพาพี่ๆเข้ากลุ่มแล้วก็ยินดีแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ให้ด้วยพี่เนาะ